กี่ปีหรือกี่เดือน จะเท่าไรก็ช่างหัว แค่มองตาก็รู้ตัว
บ้านดีกว่าเรา
ถึงเวลาต้องทางใครทางมัน ก็เพื่อชีวิตที่ดีกว่า แต่ไม่ใช่ดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยเปิดพัดลมทิ้งไว้วะเฮ้ยนายเราเห็นก่อนนะ
แต่ดีกว่าตัวเอง
เฮ้ยไปดูกัน
เพราะเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเราเห็นก่อนนะเฮ้ยเฮ้ย
จะต่ำสูงขาวดำ
เฮ้ย
จะผิดชอบชั่วดี
เฮ้ยไปได้ไงมาได้ไงวะ
ก็ยังเป็นเพื่อนเหมือน
พลังงานมีน้อย ถ้าใช้มากมันก็หมด และถ้าหมดแล้วแล้วจะเอาที่ไหนใช้
ไม่ใช่แค่คำหนึ่งคำ
Energy มาสองวันสี่เฮ้
ในพจนานุกรม เมื่อชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ เลือกกระทำได้ จึงแบกฝันนั้นยิ่งใหญ่ ข้ามน้ำและข้ามฟ้า จะกี่ปีหรือกี่เดือน